สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมสายลม Palui นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับน้องวัดด้วยครับ
สวัสดีครับวัดครับผม
วัดเดินป่าเดินเขานะครับ ตอนนี้เราทั้งสองคนก็ได้เดินเข้ามาในป่าแห่งหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ได้มาเจอกับกระต๊อบร้าง
ใช่ไม่รู้ว่ากระต๊อบของใครครับ
ใช่ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูนะ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะร้างมาหลายเกือบปีแล้วนะครับ ดูจากไม้เนี่ยนะ ไม้ค่อนข้างที่จะเก่าเลยนะครับ แล้วก็หลังคาจะใช้เป็นใบตองนะ อืม ใบตองแห้งหมดแล้วนะครับ มันก็จะมีใบตองร่วงอยู่ตรงนั้นส่วนหนึ่งนะ นี่ หลังคาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ส่วนพื้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นนอนนะครับนี่นะ ไม้นี้ค่อนข้างที่จะผุแล้วนะใกล้จะผุแล้วนะครับ อืมเนี่ย คืนนี้เราสองคนจะพักที่นี่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราวางกระเป๋าแล้วก็มาประกอบอาหารกันดีกว่านะ
ใช่ครับ
ไป
อื้อหือ
โอ้
จะนอนได้ไหมนี่พี่
น่าจะนอนได้อยู่
ได้อยู่นะ
ได้ คืนนี้ก็นอนนี่แหละ
อันนี้สี่คูณ พี่โยนมาเลย
เราทั้งสองคนก็ได้กางไฟชิดกันเสร็จแล้วนะครับ นี่นะกางไฟชิด แล้วก็น้องวัดก็อยู่นู่นนะ เหนื่อยไหมครับวันนี้
ก็นิดหน่อยครับไม่ได้เหนื่อยมากครับ
ในระหว่างที่เรามาถึงเราได้เจอกับกิ้งก่าตัวหนึ่งนะ
ใช่
นู่นอยู่นู่นนะ
พี่
ยังไม่ไปไหนเลยนะ นี่ผมอยากให้ให้พี่ๆได้เห็นกันใกล้ๆเลยนะ
อืม
เห็นไหม ไม่ไปไหนเลยนะ
ตัว ตัวอ้วนตุ้ยเลยอ่ะ
ใช่ครับ นี่นะ เราเห็นตั้งแต่เรามาแล้วนะ
ใช่ครับ
จนป่านนี้ก็ยังไม่ยังไม่ไปไหนเลยนะทุกคน
ยังไม่เหนื่อย
เออโอเค เราทำภารกิจกันต่อดีกว่า
มาครับ
ก่อนที่ฝนจะตกไป เรามาตัดใบตองกันดีกว่านะครับ ใบตองที่ผมจะ ปูนอนในค่ำคืนนี้นะครับ นี่นะ ใบตองเยอะแยะเลย เราไปตัดกันดีกว่านะครับ ทุกคนครับสอนมา อยู่ๆก็มาเจอกันเฉยเลยนะทุกคน สอนอยู่นู่นนะ
โอ้
<laughs>
อะไร
อยู่ดีๆก็มาเจอกัน
ขำอะไรอะเพื่อน ฮะ
เปล่า
ไปโดนอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยอยู่ๆก็ขำเนี่ย
โดน
ฮะ
โดนช้างหัวเราะ ไม่ใช่ช้างร้องนะ
อืม นะ
เอาแล้วนอนไหนนี่คืนนี้
คืนนี้เหรอน่าจะไปนอนไร่ทุเรียนเพื่อนกระต๊อบไร่ทุเรียนอ่ะ
อ๋อ
ใช่
อืมอืมอืม
อืมก็คืนนี้นอนกันที่นี่ใช่ไหมนี่
ใช่คืนนี้น่าจะนอนตรงนี้แหละ
อืมก็จะ
เออก็แปลกนะครับพี่บีซีผมนี่ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมาเจอสอนนะ
อยู่ดีๆก็จ้าเอ๋
อยู่ดีก็ผมอยู่ดีผมก็ได้ยินเสียงเอ้ยไข่กำลังพูดอะไรใบช่างลงช่างร้องผมก็ได้ยินอ๋อพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บโอ้สอนนี่เอง
อืม ครับ ผมก็อยากจะมาสำรวจดูกระต๊อบตรงนี้ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเพื่อนวัดเอ่อจะมาพักวันนี้พอดีเลย
อืม อืมก็ไม่ได้นัดกันไม่ได้นัดกันนะพี่เอฟซีครับก็มาเจอเฉยเลยนะครับเนาะพี่เทลมเนาะ
เนาะ อืม
ใช่ครับ
อืม
บังเอิญมาก
บังเอิญมากนะครับ ก็อืม
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ยเพื่อนวัดสบายดีป่ะ ฮะสบายดีนะ
สบายดีครับ สบายดีเรื่อยๆไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันก็นานแล้วนะ
อืม อืม
เป็นเดือนแล้วนะ
ใช่
ล่าสุดที่เราไปถ่ายด้วยกันห้างใช่ไหม
ห้าง
ห้างไหนอ๋อห้างห้างสมิง
ห้าง ห้างสมิง
ใช่ใช่
ครับ
อ่าห้างสมิงเนาะล่าสุดเลยอะคลิปนั้น
ห้างสมิง
อืม
คลิปเดียวเลยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วยกันอีกนานเลย
หายไปเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วก็ต้องบอกพี่เพื่อนๆว่าเพื่อนวัดเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่สอนผมทำ YouTube นะครับผม นะ
อืม
ก็ยังจำได้เลยตอนนั้นนะผมมาเป็นเบให้เพื่อนวัดอยู่ก็ช่วยเพื่อนวัดแบกของแล้วก็ช่วยก่อฟงก่อไฟอะไรในป่าอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดินเป็นเพื่อนเขานะครับผม
ตอน
นะก็เหมือนมาเรียนรู้มาฝึกวิชาจากเพื่อนวัดนั่นแหละ
อืม
ก็เป็นครูคนคนแรกของผมนะครับพี่ นะแล้วก็พี่หนุ่มก็เป็นครูคนที่สองของผม
อืมเป็นครูใช่ไหม
อืม ใช่นะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยแหละที่
อืม
ช่วยๆผลักดันกันนะ
ครับ
อืม
ก็ช่วยๆกันไปเนาะน้องๆคนไหนที่มาถามอะไรเงี้ยเกี่ยวกับ
ใช่ ครับ
การทำ YouTube อะไรเงี้ยผมก็อะไรที่ช่วยได้แนะนำได้ก็แนะนำกันไปครับอืมช่วยๆกันไปครับพี่เบียร์
อืม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนวัดหรือว่าพี่หนุ่มพี่น้ำ
ครับ
ทุกคนเลยนะครับผมนะคนที่เริ่มหัดทำ YouTube อะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะมาปรึกษานะครับเพื่อนวัดพี่หนุ่มพี่น้ำ
อืม
ทุกๆคนเลยเขาก็ให้คำแนะนำอย่างดีเลย
ใช่
ใช่ครับ
น้องๆก็
ใช่ก็
มาปรึกษากันใช่
อืมก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณเพื่อนวัดขอบคุณพี่หนุ่มพี่น้ำแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนนะครับผม
ครับ
ขอบคุณจริง
ส่วนตัวผมมันก็เป็นคนชอบไงผมชอบทำอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ อืม
เข้าป่าอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม อืม
ก็ดีสบายใจดีสงบดี
ใช่
สนุกดี
สงบดีเนาะ
ใช่มันตัดตัดขาดจากโลกโซเชียลบางทีอยู่บ้านอ่ะมันมีโซเชียลมีอะไรเด้งตลอดเวลามัน
มัน ใช่มันทำให้เราแบบ
มันทำให้ ไม่สงบจิตใจมันว้าวุ่นเพื่อนเพื่อน
ใช่ เรามาทำเงี้ยมันก็ดีไงมันเป็นเหมือนเป็นงานของเราเองอะ
อืม ครับ
เรา เราเหมือนไม่ต้องกดดันกับงานที่เราทำประจำใช่ไหมนี่เราก็เหมือนกดดันกับตัวเองมากกว่าแต่ก็พยายามไม่กดดันมากเกินไปนะครับอืมมีเวลาเราก็เข้าป่าไม่มีเวลาเราก็ทำอย่างอื่นทำงาน
อืม อืม ครับ
ใช่ครับ
อืม
ทำงานที่บ้านก็ก็แก๊กไปเนาะ
อืม
เรียกว่าเป็นงานอดิเรกงานอดิเรกครับ
ก็ ใช่ใช่งานอดิเรกจนมันมาสร้างรายได้ให้เราอะจนเป็นงานประจำของเราไปแล้ว
อืม
อืมโอเคเพื่อนวัดก็โม้นานแล้วเดี๋ยวจะกลับ
กลับ
ไปหาเพื่อนๆแล้ว
จะกลับแคมป์แล้วใช่ไหม
กลับแคมป์แล้ว
โอเคโอเคครับก็เดี๋ยวพวกผมก็จะก่อไฟแล้วก็ทำอาหารกินละเ
อืมก็เดี๋ยว
ใช่ครับครับ
พราะว่าใกล้จะมืดแล้วแหละตอนนี้
ใกล้จะมืดแล้วไอ้ตอนนี้ก็โอ้ยเกือบจะห้าโมงเย็นละ
โอเคแยกย้ายดีกว่าไหม
โอเคเนาะ โอเค พี เอฟ ซีมาเรามาก่อไฟกันดีกว่า
โอเคครับผม
ไป
ครับ
ครับทุกคนครับตอนนี้ผมกับน้องวัดก็ได้เก็บข้าวของแล้วนะครับ นี่ ไปที่ที่เรากางเสร็จไปเมื่อสักครู่เราก็ได้เก็บกันแล้วนะครับ เพราะว่า บังเอิญ น้องสอนมาเจอเราพอดีนะ แล้วก็น้องสอนก็ได้ชวนเราทั้งสองคนเนี่ยไปนอนกับน้องสอนนะ เราก็เลยเก็บข้าวของกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ น้องสอนก็อยู่นู่นนะ
ครับผมเดี๋ยวไปนอนที่นู่นกันดีกว่าพี่
ไป ไปกันดีกว่าน้องวัด
ไปครับไป
ไป
เอาไปดูตัวเลยว่ะ
อะไรวะ
ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมืดหรือเปล่านะ ถ้าเดินไปถึงนู่น เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงสวนหมาก ของ คุณลุงแล้วนะครับ เหนื่อยมาก
เออ ฮะ ก็มาไปตามคนดังมา
อะไรเป็นตามคนดังวะเออ
เราตามคนไงเพื่อน
มีคนดังด้วยอ่ะ
ไม่มีน้องเบด้วย
อะไรครับเนี่ย
ดีครับน้องเบ
โอ้บาง
พี่วัด
ครับ
สวัสดีครับพี่สายลม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องนี่เหรอเบ
ใช่ครับพี่
อ๋อ
กินข้าวยังอ่ะ
ฮะ
กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินแล้วเพิ่งขึ้นมาเนี่ยจะมืดแล้วนี่
อ๋อนี่พี่อยู่ไหนมาเนี่ย
หกโมงอะ อยู่ในกระต๊อบข้างล่างนู้นไม่รู้กระต๊อบไฟล้างแล้วอ่ะ
ตอบล้างอ่ะ
อืม
เหนื่อยมาก
เออ
ไปตามคนดังมานี่เอง
อ๋อคนดัง
เนาะไปตามไปตามคนหล่อมาใช่ไหม
ตามคนหล่อคนดังมามาถ่ายด้วย
ตามคนดังพี่สลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับสวัสดีครับผม
เจอคนดังนะ ได้นอนด้วยกันไหมพี่ สองคนนะ
หอบเลย
ฮะ
ได้นอนด้วยกันไหม
คืนนี้น่าจะนอนด้วยกันนั่นแหละ
มานี้ก็จะนอนนี่แหละ
ใช่เหรอ
แล้วแล้ว
เออ
แล้วคุณลุงไม่อยู่เหรอ
อยู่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 ลุงไปข้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
บนอ่ะตักน้ำ
นี่นะก็อ่าคนตรงกลางนี่เป็นเพื่อนตั๊กนะครับ
ครับ
นี
ไหนๆก็แนะนำ
่
ตักสัง
ช่องหน่อยเลยไหนๆ
แนะนำเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
ออกกล้องแล้ว
ชื่อตักนะครับ จากช่องตักสังนะครับ
ครับผม ตักสั่งนะ
ฝากช่องด้วยนะครับ
อ๋อ
ตั้ง
แล้วก็เพื่อนดานะครับนี่ อ๋อ
โอ้หนึ่งเอชนะพับอ่ะ
ก็อืมมากันเต็มเลยอ่ะ
โอเค
มาเจาะมากเลยมาเจาะ
แล้วก็สอนี่
มาจอมากเลย
สอน่าจะรู้จักกันนะ
โอเค
แล้วก็อีกคนหนึ่งใครไม่รู้
เบส Palui ครับผม
เบสอ๋อ
Palui
เบสพาลุย
เบสนะ
อยู่นู่นนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาเจอกันเฉยทำอะไรกินกันนี่
บังเอิญ
มีกันแดงกันมาอยู่มา
กำลังหุงข้าวอ่ะพี่
บังเอิญ
อ๋อต้มข้าวนี่ข้าวต้มเหรอ
อ๋อข้าวไม่สุก
ข้าวต้มใช่ไหม
ไม่ใช่ข้าวต้มครับ
เฮ้ย
อืม
น้ำน้อยนะเนี่ยน้ำน้อย
อ๋อ
เนี่ยน้ำน้อยไปนะ
ดีใจนะเนี่ยเจอคนดังนะเนี่ย อือหือ โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะนอนตรงนี้แหละนะครับ
ดัง
นอนข้างนอกใช่ไหม
นอนกับเพื่อนๆวันหนึ่ง
นอนข้างนอก
อืม โอเค
มาเดี๋ยวมาประกอบอาหารกินกันดีกว่า
เขาต้องทุบแรงๆอ่ะออกไม่หมดอ่ะ
ลาบหมูสับใช่ไหม
ใช่ครับพี่
จากฝีมือเบส
พี่ยินดาครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม อร่อยนี่ต้องให้หกนะนะพี่
อ๋อหกเลยไหม
ใช่ครับผม
หกแล้วก็มีแปดป่ะ
มีเก้าด้วย
เจ็ดแปดเนี่ยเจ็ดแปดเก้า
ผมก็มีแปดเลยพี่
อ๋อข้ามไง
อ๋อครับครับ
มันกระโดดได้
มีขาใช่ไหม
เออมีขา ขางอกแล้วกระโดด
One, two, three. รสชาติยังไม่มีเลยพี่
กับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เมนูของเราวันนี้ก็จะมี
อร่อยไหมเนี่ย
สามเมนูเลยนะครับ แล้วก็มีปลาย่างด้วยนะ ตอนนี้เราหิวข้าวกันมากแล้วนะ
ครับหิวมากเลยใช่ไหมครับ
หิวมากเลยนะใช่ไหม
ครับหิวมากเลยครับ
โอเคเรากินข้าวกันดีกว่านะ
มาครับ
โอ้ยฟูฟู ขอชิมบวบหน่อยนะ
สอนเมายังสอน เมายังเพื่อนสอน
พูดถึงเมาเลย
ไม่เมาธรรมชาติไงเมายัง ยังไม่เมาใช่ไหม
บวบอร่อยนะ
เผ็ดไหม
เผ็ดดี
ผมว่าเผ็ดไปนะผมใส่พริกเยอะไป
ถ้าถ้าผัดบวบเลย
อืม
เหมือนแล้วเหมือนเหมือน อร่อยนะ
ลองบักดู อืมวันนี้กินข้าวหลายคนนี่อร่อยมากๆเลยนะครับพี่วิทย์พี่ครับ ผมนี่ไม่ได้กินข้าวแบบนี้นานละไม่ได้กินล้อมวงนี้ อืมไม่ค่อยได้ถ่ายกับเพื่อนสอนแล้วก็
อืมแล้วปกปกติเราล้อมแต่วงอะไร
วง
ล้อมล้อมแต่วงไพ่เลย
ผมไม่เล่นไพ่การพนันอะไรพวกผมไม่เอา
การพนันไม่ดีก่อน
ของไม่ดี
อย่าไปเล่นนะ
ครับ
บอกบอกคนนี้เถอะอย่าบอกผมเลย
ผมไม่เอาครับเพื่อนสอนครับของ
การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะพี่
การพนันสิ่งไม่ดีนะ น้องๆน้องหนูดูอยู่แต่เขาตามตามไม่ดีนะ
อืม บวบอร่อยอ่ะแต่น้อยไปหน่อย วิ่งตลอดนะ
จะวิ่งกลับไปแล้วนะ
มึงวิ่งกลับไปที่บ้านเนี่ยมา
วิ่งลงเข้า
เดี๋ยวมาพรุ่งนี้นะมึงรอตรงนี้ก่อนนะ
มาไม่เช้าพี่ อุ้ยได้อุ้ยได้
<laughs>
มาเบื่อเบื่อเลย
มีคนปรุงไงกินดาวปรุงไงอร่อยอร่อย จริง
ไม่ได้ใส่ปลากระป๋องเหรอมาม่าวะ
ๆยังไม่เชฟ
เราได้ขึ้นมาอยู่บนเปลกันแล้วนะครับ น้องวัดก็ใกล้จะหลับแล้วนะ
จะหลับแล้วครับง่วงแล้วครับ
อืม แล้วก็น้องสอนอยู่นู่น แล้วก็คนอื่นๆก็อยู่นู่นนะครับ
ครับผม
โอ้วันนี้เราอยู่กันหลายคนเลยนะครับ คืนนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนิดหนึ่งนะครับ
นิดนึง
ไม่รู้ว่า จะนอนได้หรือเปล่านะ แต่ผมมี
หนาวแน่นอนพี่เลย
อะไรนะ
ตกดึกกันหนาวแน่นอนครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โชคดีที่ผมมีผ้าห่มนิดหนึ่งนะ ถ้าไม่มีผ้าห่มก็อาจจะ
พี่จะห่มได้เหรอ
มีผมนิดเดียวเหรอครับผมได้เหรอครับ
อ๋อทั้งผืนเลยครับ ทั้งผืนเลย ผ้าห่มทั้งผืนเลยนะ
ใช่ครับ
อืมถ้าไม่มีผ้าห่มก็อาจจะหนาวค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะทุกคน
ไม่ใช่ปลาไหลปลาเสาอีกไหม
โอเคครับ เดี๋ยว เราทั้งหมดก็จะนอนกันแล้วนะครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
บายครับ
ครับ
สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคืนหนาวมากๆเลยนะ ถ้าไม่มีผ้าห่ม ถ้าไม่มีผ้าห่มคงจะนอน ได้ยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหนาวมากๆนะ อากาศเช้านี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เวลาตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงใกล้จะครึ่งเลยนะครับจะประมาณเจ็ดโมงยี่สิบหกนะ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณ พี่ ชนิพรมากๆนะครับ ที่ได้ ส่งนาฬิกามาให้กับผมนะ นี่ สวยมากๆครับ หลังจากที่นาฬิกาผมเดือนที่แล้วสายขาดไปผมก็ไม่ได้ใส่นาฬิกาเลยนะครับ เวลาที่ผมเข้าป่าผมก็จะ หันมาดูข้อมือตลอดเวลาเลยนะครับ โดยที่ผมลืมไปว่าผมไม่ได้ใส่นาฬิกานะครับ แต่วันนี้ผมก็มีนาฬิกาใส่แล้วนะ นี่ สวยมากๆเลยครับ ผมก็ต้องขอบคุณพี่ชนิพรมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่ได้ส่งนาฬิกามาให้กับผมนะ ถ้าผม เอ่ยชื่อผิดหรือว่าเอ่ยชื่อไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ชนิพรอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาดูบรรยากาศเช้านี้กันดีกว่านะครับ ไป นี่แดดยังไม่ออกเลยนะครับ ฟ้าครึ้มๆนะ ไม่แน่ วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะครับ นี่ ต้นที่เห็นก็จะเป็นต้นหมากนะครับ นี่นะต้นหมากนะ แล้วก็จะมีใบพลูด้วยนะครับ ใบพลูอยู่นู่นนะครับ มีต้นทุเรียนด้วยนะครับ พาไปดูต้นทุเรียนนะ นู่น นี่คือต้นทุเรียนนะครับ น้องวัดก็อยู่นู่นนะ น้องวัดอยู่นู่น เช้านี้เราทั้งหมดจะกลับกันแล้วนะครับ แต่บางส่วนได้กลับไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เนื่องจากมีธุระกันนะครับ
ครับ
ลุงก็อยู่นี่นะ
ครับ
ลุงนอนสบายไหมครับเมื่อคืน
สบายครับ
<laughs> หนาวไหมครับ
หนาวไหม
หนาวหน่อยหนึ่งผมนี่หนาวมากๆเลยนะ แล้วน้องวัดหนาวปะ
ก็หนาวอยู่ครับหนาวอยู่นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่า น่าจะโดนลิ้นกัดครับ
อ๋อลิ้นลิ้นเยอะนะ
ลิ้นเยอะ ใช่ครับ
ถ้าไม่มีอะไรคุมตัวนี่คือว่านอนไม่ค่อยได้เลยนะทุกคน
ใช่
แล้วน้องสอนนะหนาวปะ
เออไม่หนาวครับผมผมมีผ้าห่มมันอุ่นดีครับ
อ๋อเราทั้งหมดจะกลับกันแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็มาเอาบรรยากาศนะ
อืม
บรรยากาศที่นี่ดีมากๆครับโอเคเรากลับกันดีกว่านะ
ครับผม
แล้วพบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บายครับ